พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าธรรมทั้งหลายล้วนเกิดเพราะเหตุเมื่อมันจะดับก็เพราะเหตุมันดับไปก่อน อะไรจะเกิดก็เกิดเพราะเหตุทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุดบังเกิดผลจะดับเพราะดับที่ต้นเหตุ ทั้งเหตุเบื้องต้นท่ามกลางและในที่สุดจะเห็นว่าสังขารการปรุงแต่งทางอารมณ์เกิดเพราะอวิชชา สังขารจะดับก็ต้องดับอวิชชาวิญญาณเกิดเพราะมีสังขารเกิดจะต้องดับที่สังขารนามรูปเกิดเพราะมีวิญญาณนามรูปจะดับต้องดับที่วิญญาณอายตนะเกิดเพราะมีนามรูปเกิด จะต้องดับที่นามรูปผัสสะเกิดเพราะมีอายตนะเกิดจะดับต้องดับที่อายตนะเวทนาเกิดเพราะมีผัสสะเกิดจะต้องดับที่ผัสสะตัณหาเกิดเพราะมีเวทนาเกิดจะต้องดับที่เวทนาอุปทานเกิดเพราะมีตัณหาเกิดจะต้องดับที่ตัณหาภพเกิดเพราะมีอุปทานเกิดจะต้องดับที่อุปทาน ชาติเกิดเพราะมีภพเกิดจะต้องดับที่ภพและชราโรคามรณาเศร้าโศกเสียใจเกิดเพราะมีชาติเกิดจะต้องดับที่ชาติ อย่างนี้เรียกว่าแก้ที่ต้นเหตุ อวิชชาดับเสียตัวเดียวทั้งกระบวนการก็จะดับหมดสิ้นเรียกสิ้นอาสวะกิเลสจิตจะสงบอยู่ได้ทุกสถานการณ์จะท่ามกลางความเงียบท่ามกลางความวุ่นวายท่ามกลางความอึกกระทึกท่ามกลางความร้อนหนาวท่ามกลางความสงัด ท่ามกลางความติฉินนินทาจิตจะสงบเป็นเช่นนั้นไม่หนีไปไหนเหตุเกิดปัจจัยทั้ง12ขั้นให้ดับตามขั้นตอนตรงนั้นจิตจะไม่ห่างพระพุทธะอย่างแน่แท้ดังนี้ 1. อวิชชา ความไม่รู้ในเหตุผลในอริยสัจสี่ 2. สังขาร การปรุงแต่งทางอารมณ์ 3. วิญญาณ ความรู้สึกทั้งมวลร้อนหนาว 4. นามรูปสิ่งที่ปรากฏ 5. อายตนะ เครื่องสัมผัสรับรู้ 6. ผัสสะ เครื่องกระทบรับรู้ 7. เวทนาความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ 8. ตัณหา ความทะยานอยากในกามคุณห้า 9. อุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น 10. ภพ สถานที่ไปปฏิสนธิวิญญาณ 11. ชาติ การเกิด 12. ชราโรคามรณา การเปลี่ยนแปลงคือทุกข์ กระบวนการทั้ง12ขั้นตอนจะเกี่ยวพันเป็นวงจรลูกโซ่สิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งก็เกิดเป็นปัจจัยต่อกันสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งย่อมดับตามเป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้มีอยู่อย่างนี้เดินไปอย่างนี้ไม่สิ้นสุดทุกข์ก็เกิดเพราะเหตุนี้สุขก็เกิดเพราะเหตุนี้ทุกข์ดับเพราะสุขเกิดทุกข์เกิดเพราะสุขดับเพราะเหตุนี้จึงต้องเรียนรู้กระบวนการของจิตเพื่อแก้ปัญหาชีวิตแสวงหาค้นหาหนทางที่ต้องการอย่างตรงไปตรงมาจะพ้นทุกข์จะเกิดทุกข์อยู่ที่กฎอย่างนี้ตามคำสอนของพระพุทธองค์ทรงสอนอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ในจิตของคนเรามีจริตอยู่6ประการที่เป็นอนุสัย ให้เกิดกรรมดีกรรมชั่วในตัวเรา 1. โลภจริต 2. โทสะจริต 3. โมหะจริต 4. พุทธจริต 5. สัทธาจริต 6. วิตกจริต หากในข้อ 1 ถึง 3 และ 6 เข้าครอบงำจิต ผู้นั้นจะเกิดความรุ่มร้อนเป็นบ่อเกิดแห่งความเดือดร้อนทำให้ชีวิตยุ่งยากดิ้นรนต่อสู้ทุกข์ทรมานไม่สงบไม่เพียงพอไม่สมหวังไม่หยุดหย่อน จิตกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาพักจะว้าวุ่นวุ่นวายคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่ไม่สุขถูกใจก็ดีไม่ถูกใจก็ร้ายเมื่อไหร่ถูกจริตทั้งสี่ข้อเข้าครอบงำก็ต้องบอกว่า มืดหนอทุกข์ของสัตว์โลกหนอกรรมของสัตว์โลกหนอน่าเศร้าหนอสุขดับแล้วหนอ นอนนั่งยืนโอดครวญร้องโหยหวนตะโกนอยู่ในจิต จิตนี้จิตเราแท้ๆต้องเจ็บปวดแทบตายหาทางแก้ไม่ได้ต้องทนทนอยู่อย่างนั้นไม่สิ้นสุดเพราะจริตทั้งสี่ครอบอยู่มันหนักยกไม่ขึ้นเอาไม่ออกถอนไม่ได้อำนาจกิเลสทำให้จิตใจมันอ่อนแออยู่ก็ต้องทนตายก็ไม่ตายแล้วจะเกิดมาทำไมไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดฟ้าต้องมีกฎฟ้าดินก็ต้องมีกฎดินน้ำมีกฎของน้ำลมมีกฎของลมไฟมีกฎของไฟกรรมมีกฎของกรรมเป็นอยู่อย่างนี้ เราโง่หรือกรรมฉลาดสำหรับข้อ4และ5หากมาเจริญในจิตจะทำให้เกิดความสงบสบายเป็นสุขจิตเข้มแข็งมีพลังสามารถต่อสู้อุปสรรคคิดค้นหาวิธีการเอาชนะความทุกข์ศึกษาปฏิบัติทดลองตามคำสอนของพระพุทธองค์สร้างสติปัญญาให้เข้มแข็ง รู้เหตุหาผลแก้ไขไม่ย่อท้อไม่สิ้นหวังไม่ยอมแพ้ไม่เบื่อหน่ายไม่ย่นย่อไม่รันทดในชีวิตไม่ผิดหวังทั้งนี้เพราะจิตมีฉันทะอยู่ในพระพุทโธเป็นผู้รู้ทันจริตตื่นจากจริตดวงจิตเบิกบานบันเทิงธรรมจิตถอยจากกามคุณห้าจิตไม่รับรู้อกุศล รับรู้ในกุศลจิตมีความสดชื่นสบายรู้ดีชั่วรู้คุณโทษรู้ควรไม่ควรรู้ปัจจัยแห่งทุกข์รู้ปัจจัยแห่งสุขรู้วิธีดับทุกข์รู้วิธีสร้างสุขรู้วิธีรักษาปกติสุขในจิตรู้แยกแยะรู้จำแนกรู้รักษาดำรงสถิตสิ่งที่สร้างสุข รู้ทำลายสิ่งสร้างทุกข์ จิตเจริญธรรมฉันทะธรรมวิริยะธรรมสติธรรมสมาธิธรรมสัมปชัญญะปัญญาที่เรียกว่าเจริญพละห้าอยู่ตลอดจิตจึงสุขจิตจึงสงบจิตคลายความกำหนัดจากกามคุณห้าคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกาย ห้าตัวรู้18ธาตุชีวิตมีองค์ประกอบเรียกว่าขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีแบ่งเป็นรูปและนามเพื่อเป็นองค์ความรู้ให้รู้จักจิตของตนเองทั้งบังคับกำกับจิตให้เป็นไปตามที่ต้องการอันมีผลต่อการดำรงชีวิต ให้เป็นคนยอดคนเหนือคนเหนือตนจึงต้องศึกษาเข้าใจเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิตให้เข้าใจ รูปคือกายมีองค์ประกอบอยู่6ประการมีธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ นามคือจิตมีองค์ประกอบอยู่4ประการมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งรูปและนามเป็นองค์ให้เกิดตัวรู้มาเป็นธาตุตัวรู้อยู่18ประการมีรูปสองคือรูปในตาลิ้นจมูกหูกายใจ รูปนอก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์มีนามหนึ่งคือจิตจึงเป็นวิถีแห่งการสร้างธรรมทัศน์ให้มีดวงตามองเห็นความสงบก็มองเห็นแก่นธรรม เห็นแก่นธรรมคือเห็นแก่นของชีวิต สงบเป็นหนึ่งเดียวคือ สงบในพระนิพพานมีสุขเป็นอมตะ ใครไปได้พบใครหยุดอยู่ได้แต่อยากไปไม่รู้จะไปทางไหนไปอย่างไรคำสอนของพระพุทธองค์จะชี้ทางให้ไปทางอื่นไม่มีไม่พ้นทุกข์ไม่พบสุขอย่าติดอยู่กับวังวนแห่งความทุกข์ทำเหมือนลูกโคไม่มีแม่ทำอะไรไม่ได้ไปไหนก็ไม่เป็นนอนอยู่กับที่จมอยู่ตรงนั้นนอนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้นกินอยู่ตรงนั้นไม่มุ่งมั่นต่อสู้เอาตัวรอดยืนร้องตะโกนหาแต่แม่โค เราอย่าทำเช่นนั้นเราเป็นผู้ประเสริฐผู้เจริญด้วยปัญญาเราเป็นผู้โชคดีมีพระบรมครูชี้นำทางให้จิตมีพระพุทโธเอาไว้อย่าอยู่กับพุทโธอย่าอยู่กับพุทโธโลกีอย่าตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาทุกจะไหลมาทุกขั้นตอนดับมันเสียอย่าเสียดายอย่าอาลัยอย่าอาวรณ์อย่าลุ่มหลงอย่างมงายกับมันอย่าให้มันมารวบรัดอย่ามอบฉันทะให้กับกิเลสเครื่องเศร้าหมองต้องฝืนต้องกล้าต้องตัดสินใจต้องเด็ดเดี่ยวต้องเสียสละทั้งเวลาทั้งจิตใจทั้งร่างกายศึกษาค้นหาค้นให้พบค้นให้สุดอย่าซึมกระทืออยู่โอกาสมีอยู่จิตตัวเดียวเอาไม่เอาเท่านั้นพูดไปพูดมาไม่พ้นจิต เราต้องการพบสุขออกจากทุกข์ต้องรู้วิธีออกความต้องการทางกายทางจิตอุปมาต้องการไฟมีไม้สองอันที่ยังไม่แห้งชุ่มไปด้วยยางยังสดอยู่จะเอาไม้สองอันมาถูเข้าด้วยกันไฟก็ไม่ยอมติดแม้มีไม้สองอันอันหนึ่งแห้งสนิทไม่มียางอีกอันหนึ่งยังชุ่มด้วยยางสดอยู่นำไม้ทั้งสองมาถูเข้าหากันจะถูอย่างไรก็ไม่ได้ไฟเหนื่อยเปล่าหากมีไม้สองอันไม้ทั้งสองแห้งสนิทนำไม้ทั้งสองมาถูเข้าหากันไม่นานไฟก็จะติดแต่ก็ต้องรู้วิธีจะถูถูอย่างไรไฟถึงจะติดเช่นกัน